เทยทายบอลสรุปผลบอลเมื่อคืน วันที่ 14 กรกฏาคมจ้า เมื่อวานเทยทายไปทั้งหมด 4 คู่ทุกคน จะบอกว่าเข้าทุกคู่เลย ใครตามดีใจอย่างหนักจ้า เข้าทั้ง 4 คู่เลยนะ คู่แรกเนี่ยเป็นคู่ของฟิลเคียแล้วก็กอร์เดนเกอร์นะจ๊ะ คู่นี้เนี่ยเว็บเปิดมาที่ 3 ลูกนะ แต่สกอร์ออกมาทั้งหมดเนี่ย 4-1 เท่ากับ 5 ลูกทุกคน เราทายสูงไปคู่นี้สูงกินเต็มจ้า คู่ที่ 2 เป็นคู่ของกรอสตากับเซลฟอร์สนะ คู่นี้เนี่ยเว็บเปิดมาที่ 3.5 ลูก สกอร์ออกมาเนี่ย 3-0 นะทุกคนก็คือ 3 ลูกนั่นเอง เราทายต่ำนะทุกคน คู่นี้ต่ำกินเต็มจ้า คู่ที่ 3 นะ คู่ของโคปาวกแล้วก็ เดี๋ยวนะ KV West d u b e คู่นี้เนี่ยเว็บเปิดมาที่ 3.5 ถึง 3.5 ลูกนะทุกคน สกอร์ออกมาเนี่ย 4-0 ก็คือ 4 ลูกนั่นเอง เราทายสูงนะสำหรับคู่นี้นะ สูงกินเต็มจ้า คู่สุดท้ายเนี่ยคู่ของทอสตูโวกากับกรีนดาวิกนะ คู่นี้เนี่ยเว็บเปิดมาที่ 3 ถึง 3.5 ลูก สกอร์มา 2-0 ทุกคนก็คือ 2 ลูกนั่นเอง ต่ำจ้าเราทายต่ำนะทุกคนต่ำกินเต็มจ้า ใครตามทั้ง 4 คู่บ้าง ดีใจจริงๆ ดีใจด้วยนะทุกคน แม่นนะเราอ่ะ แม่นจริงๆ <laughs> อันนี้คือทุกคนเราทายแบบ มี2คู่สูงแล้วก็ 2 คู่ต่ำนะทุกคนก็คือเมื่อวานเราทายไปนั่นเอง ออกมาก็คือสกอร์เข้า ทุกดอกนะทุกคู่เลย สำหรับใครที่ตามก็ดีใจด้วยทุกคนใครยังไม่ตามฝากกดติดตามนะ แล้วก็ฝากได้ลองตามกันได้นะเผื่อโชคดีนะทุกคนเผื่อได้เข้าบอลเข้าอะไรเงี้ยแต่ว่าของเราส่วนใหญ่ก็คือเข้าอยู่แล้วนะถ้าใครดูก็ไปย้อนดูได้นะ ใครยังไม่ได้ตามฝากติดตามด้วยฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากให้กำลังใจกันนะ แล้วก็เดี๋ยวมาเจอกันคลิปหน้าเดี๋ยวมาทายกันอีกว่าจะยกคู่ไหนมาทายบ้างเนาะขอบคุณสำหรับคลิปนี้จ้า